สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่า มาพบกับสาวหวึงเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางมัดรวมห้าลาวของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนเนาะ อ่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลาวสตาร์ออก ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด อ่า ตารางเราเจ็ดมาเนาะ อ่า ตัวฟันที่เจ็ดเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ อ่า แล้วก็ล่าง สามแปด สามแปด แอดก็บ่มีเด้อพี่น้องจ๋านี้ก็หลุดไปนะคะ มีแต่สองแปด ลาว Vip นะคะ เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งสี่มาตารางนะคะ หนึ่งสี่มาตารางกำลังวันเนาะ อ่า ส่วนล่าง หนึ่งเก้า นะคะ หนึ่งเก้า แอดก็หลุดไปนะคะ ลาวสามัคคี สามสองเจ็ด สองเจ็ด ตารางเรามาเนาะ สองเจ็ด แล้วก็ตัวเด่นวิ่งรูด สองเจ็ด ก็มานะคะ แต่ว่า สองเจ็ด แอดไม่ได้เอาเนาะพี่น้องจ๋ามาเข้าเฉพาะตารางนะคะ อ่า ลาวสามัคคี Vip ศูนย์เจ็ดหก นะคะ อ่า ศูนย์เจ็ดหก แตกสามตัวในตารางนะคะ อ่า ศูนย์เจ็ดหก เนาะ แล้วก็ตัวที่แอดเจาะเข้า เจ็ดหก ตัวที่เน้นด้วยนะคะ อันนี้เข้าสามตัว ล่าง แปดศูนย์ เนาะ แปดศูนย์ แอดก็ไม่มีนะคะ อันนี้หลุดไป ลาวสตาร์ Vip นะคะ หกสี่เก้า สี่เก้า ก็ไม่มีเนาะพี่น้องจ๋า แล้วก็ล่าง สี่แปด นะคะ สี่แปด ก็หลุดไปเนาะ วันนี้ตัวเจาะแอดมาคู่เดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวที่เน้นของลาวสามัคคีวีเนาะ สายวิ่งสายรูดมาทั้งสองนะคะ ทั้งสองทั้งเจ็ดเนาะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ตารางกำลังวันเราแตกสามตัวนะคะ แล้วก็เข้า อ่า ลาว Vip บน หนึ่งสี่ ลาวสามัคคีบน สองเจ็ด เนาะ อ่า ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับแนวทางมัดรวมห้าลาวนะคะ อ่า ไป ไปดูของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่น้องจ๋า วันที่ ยี่สิบสอง มาดูกันเนาะ อ่า ก่อนไปรับชมเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่า แอดเองก็ไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะ อ่า ได้คำนวณออกมาแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่ๆเนาะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาดูตารางกำลังวันเนาะ ตัวเด่นของวันนี้นะคะ แอดก็จะมี สอง ศูนย์ สี่ สาม ห้า เก้า นะคะ ส่วนตัวเด่นก็คือ สอง กับ ศูนย์ นะคะ สอง กับ ศูนย์ ฟันที่ สอง นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ อ่า มาดูกัน มาดูกัน เสียงแหบแห้งพี่น้องจ๋าเพิ่งตื่น อ่า ศูนย์ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด เนาะ อ่า ส่วนสองนะคะ ก็จะมี สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองเก้า นะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ สามารถดูในตารางกำลังวันเนาะ สามตัวก็เช่นกันนะคะ อ่า ส่วนชุดกันเนาะ ชุดกันแอดก็จะมี สามแปด นะคะ สามหนึ่ง สี่สาม ห้าเก้า นะคะ อ่ะ เรามาดูตัวที่แอดชอบกันเนาะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ ก็คือ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด นะคะ ส่วนสองเนาะก็คือ สองสาม แล้วก็ สองเก้า นะคะ อ่า ส่วนชุดกันเนาะ ชุดกัน ชุดกันแอดชอบ สามแปด แล้วก็ ห้าเก้า นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าใครชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางเนาะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋า อ่า สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อ่า ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ